โอ้ย เด้งนะครับกัดอยู่ตรงหน้านี่ครับ อืมไม่เห็นช็อตกัดแน่ๆครับ ตีเป็นไม้แรกเลยเองนะครับ ก็มันมากัดอยู่เอ่อ ชายชายครับชายตะลิ่งตรงนี้เอง เป็นปลาช่อนนะครับตรงนี้ กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ้นเอ้ยจะหลุดอยู่แล้ว กัดโดนตัวเบ็ดพอดีนะครับผมนะครับ ไซส์สวยอยู่ครับ กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับ ก็ปลาเนี่ยมันวิ่งมาแล้วมากัดอยู่ตรงชายตรงนี้ครับชายสลาย สภาพหมายตรงนี้นะครับเป็น หมายเมื่อวานนี้ผมก็มาได้ไปตัวหนึ่งนะครับตรงนี้แต่ว่าตอนเย็น แล้ววันวันนี้ก็มาซ้ำลองหมายเดิมดูนะครับก็มีตัวอยู่เหมือนเดิมครับ ตรงนู้นนะครับจะเป็นคลองใหญ่นะครับเป็นคลองใหญ่แล้วก็ตรงนี้เป็นคลองเล็กแยกเข้ามานะครับ เป็นคลองเล็กแยกเข้ามา ปลามันหนีจากคลองใหญ่นะครับเข้ามาหากินลูกปลาในคลองเล็กนะครับผม นะครับมีช่องมีมีรูให้ให้ตีนะครับ เหยื่อที่ใช้ตัวนี้เป็นสายแก้คันจิ๋วนะครับเป็นเหยื่อที่ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับมีสาหร่ายแบบนี้ก็ตีได้นะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่ครับ สายแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับ